It's all about humanity.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP เช่นเคยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ห่างหายกันไปถึงสามวันเต็มๆเลยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะครับผมเนื่องจากมีคนขอผมมาเยอะมากๆเกี่ยวกับเจ้าตัวเสื้อแรงค์ใหม่นะครับผมเราก็จะมาดูทั้งสองซีซั่นเลยนะครับผมคือซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่เอ่อยี่สิบสองนะครับผมเราจะมาดูทั้งยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าเหตุผลว่าทำไมผมถึงเอาให้ดูสองซีซั่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาฟังกันเนาะแล้วก็ จะมีกิจกรรมตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็นเอ่อปาร์ตี้ฉลองครบรอบสี่ปี Free Fire นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็มีกิจกรรม Music Party ที่เป็นรูปหมัดเหมือนกับที่เราเคยคุยกันด้วยนะครับผมเป็นหมัดปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่า จี เอ็ม เนี่ยจะแจกฟรีจริงหรือเปล่านั่นเองในส่วนเจ้าตัวสกินหมัดปาร์ตี้ตัวนี้นะครับผมที่อยู่ในหน้ากิจกรรมแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมเอ่อทำภารกิจนะครับผมรายวันแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเอ่อตัวนี้นะครับผมเป็น Fragment Royale ที่เราสามารถหมุนได้แล้วนะครับผมรางวัลทั้งหมดก็จะมีเป็นเจ้าตัวกีตาร์กระเป๋ากีตาร์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวตั้งหน้ารอเครื่องบินนะครับผมมีแบนเนอร์แล้วก็โปรไฟล์นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับผมห้าสิบใบของเรายังไงจังหวะนี้เปิดมา ปึ๊บโอ้โหได้แต่โทเค็นเหลืองมาเอาไว้ทำอะไรโทเค็นตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจังหวะนี้เปิดไปเปิดมาโอ้โหได้แล้วครับผมแบนเนอร์เนี่ยได้แบนเนอร์มาแล้วครับผมยังไงจังหวะนี้ จังหวะนี้เปิดไป โอ้โหได้เป็นโปรไฟล์มาแล้วครับผมจังหวะนี้เปิดไปอีกห้าอัน ได้เป็นอะไรเอ่ยในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็เป็นการทำภารกิจแล้วก็รับมานั่นเองเนาะในส่วนของเจ้าตัวตั๋วพวกนี้นะครับผมส่วนในการสุ่มโทเค็นสี่ปีตัวนี้นั่นเอง นะครับผมนี่โอ้โหได้ซ้ำมาท่านผู้ชมเอาเรื่องนะฮะ อยากได้ อยากได้รางวัลใหญ่ อยากได้รางวัลใหญ่ออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวค่อยมาสุ่มต่อดีกว่านะครับผมเริ่มที่จะเกลือแล้วนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเจ้าตัวเสื้อแรงกันก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทั้งสองซีซั่นเลยทั้งเซตกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับผมก็เป็นของซีซั่นที่ยี่สิบสามก็คือซีซั่นถัดไปนั่นเองเนาะก็จะเป็น เอ่อตามนี้เลยนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่ามันเป็นเอ่อเสื้อผู้หญิงนะครับผมแบบว่าเขาเรียกว่าทรงของทรงของเสื้อไอโคนิก้านะครับผมแต่ว่าก็เอามาย้อมสีนะครับผมแล้วก็ตรงเอ่อตรงหน้าอกนะครับผมด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีเขียนเลขยี่สิบสามนะครับผมก็เป็นเสื้ออ่าเสื้อแรงซีซั่นที่ยี่สิบสามซ่อนเกราะนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือมันสามารถใส่ได้เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมเสื้อยี่สิบสามมันก็ใส่ได้แต่ผู้หญิงอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าเสื้อยี่สิบสี่เนี่ยมันใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงซึ่งเราจะมาดูกันในภายหลังในในหลังคลิปเนี้ยนะครับผมนะคือเดี๋ยวเรามาดูเซตยี่สิบสามกันก่อนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skin ปืนนะครับผมของเอ่อซีซั่นที่ยี่สิบสามนะครับผมก็จะเป็น เอส เค เอส ระยะบวกหนึ่งนะครับผมความเร็ว reload ลบหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นลายของแอนดรูนะครับผมเป็นลายของแอนดรู Awake นั่นเองลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเป็นแนวแบบสีม่วงๆนะครับผมแล้วก็มีหน้าแอนดรูเนี่ยอยู่ตรงเอ่อตรงกลางของกระบอกปืนเลยนั่นเองนะครับผมนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับผมแต่ว่าบวกระยะแล้วก็ลบ reload เนี่ยผมว่า เอส เค เอส มันก็ไม่ได้ต้องการระยะอะไรมากนะครับผมเพราะมันเป็นปืนที่ยิงระยะไกลแรงอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็มีลักษณะหน้าตัวปืนประมาณนี้เลยเดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปดูเป็นเจ้าตัวโปรไฟล์แล้วก็แบนเนอร์ของ rank ซีซั่นนี้ดีกว่านะครับผมว่ามันจะสวยหรือไม่สวยนั่นเองนะครับผมนะตัวปืนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นของรางวัลสำหรับ rank Gold นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของเจ้าตัวโปรไฟล์นะครับผมของ rank ซีซั่นที่ยี่สิบสามนะครับผมก็จะเป็นลายตัวเลขยี่สิบสามแบบนี้เลยนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะแล้วก็พื้นหลังก็เป็นลายแบบว่าสีม่วงๆนะครับผมม่วงๆชมพูชมพูไม่ค่อยมีอะไร นะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบนเนอร์นะครับผมอันนี้ก็เป็น rank Silver เป็นออกแนวแบบสีเทาๆนะครับผมแล้วก็คือรูปมันเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนกับมีหลุมดำนะครับผมแล้วก็แบบระเบิดออกมาอะไรประมาณนี้เป็นออร่าลายรังผึ้งอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็น rank Gold นะครับก็เปลี่ยนเพียงแค่สีอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับผมเหมือนกับทุกๆซีซั่นเลยอันนี้ก็เป็น rank Plat นะครับผมก็เป็นสีฟ้าแบบนี้เลยสีฟ้าค่อนข้างที่จะสวยอยู่พอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปจะเป็น rank Diamond นะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากเนอะแล้วก็ rank แดงก็จะเป็นสีตามนี้เลยนะครับผมเป็นแดงๆแล้วก็ขอบๆเนี่ยมีดำๆนะครับผมคือตรงกลางที่เป็นเอ่อ black hole เนี่ยมันก็จะมีแดงๆแบบเยอะกว่าใครเพื่อนเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นของรางวัลแลกโทเค็น rank ใหม่นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเอ่อกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับผมน่าจะเป็นเซตใหม่ด้วยนะครับผมตัวนี้เนาะเพราะว่าเซตที่แล้วเนี่ยมันก็มีกระเป๋ามาแล้วนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีชุดใหม่เนี่ยมาหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีหลุดออกมานะครับผมมีเพียงแค่กระเป๋าที่หลุดออกมานั่นเองนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยกระเป๋าตัวนี้เนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าจะมาใน แรงซีซั่นที่ยี่สิบสามหรือว่ายี่สิบสี่นะครับผมตัวนี้แต่มันหลุดออกมาเลยเอามาให้ดูก่อนนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยอยู่เหมือนกันนะกระเป๋าตัวนี้นะครับผมเป็นกระเป๋าฟรีที่ค่อนข้างที่จะสวยเอาเรื่องเลยเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเวลาใสนะครับผมกระเป๋าสองนะครับผมนี่ก็เป็นตามนี้เลยคือกระเป๋ามันดูแบบมันดูเป็นเหมือนของจริงนะครับผมแล้วก็แค่แบบมีตราของ Heroic เนี่ยเข้ามาเพิ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยในส่วนของก็เจ้าตัวกระเป๋านะครับผมที่ใช้โทเค็นแรงในการแลกนั่นเองนะครับผมถือว่าสวยพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นเสื้อแรงสำหรับเอ่อแรงซีซั่นที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะสามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นทรงของทรงของเสื้อเอ่อเสื้อที่เป็นสีขาวๆนะครับผมที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับผมที่ไม่มีลายนั่นแหละนะครับผมตัวนี้ก็เอามาใส่ลายนะครับผมแต่ผมว่าลายมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะดูแบบเรียบๆไปหน่อยนะครับผมไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาเหมือนกับซีซั่นก่อนๆซะมากนะครับผมก็เป็นลายแบบเรียบๆไปเลยนะครับผมสามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับผมแล้วก็ที่เอามาให้ดูเพราะว่าซีซั่นที่ยี่สิบสามเนี่ยมันเอามาใส่ได้มาใส่ได้แค่ผู้หญิงในนะครับผมแล้วก็สาวกตัวผู้ชายที่เล่นตัวผู้ชายเอ่อทั้งหลายเนี่ยอาจจะแบบน้อยใจนะครับผมเฮ้ยไม่น่าดันเลยซีซั่นซีซั่นถัดไปนะครับผมนะแต่ว่าซีซั่นที่ยี่สิบสี่เนี่ยมันก็สามารถใส่ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงนั่นเองนะครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมการดันแรงสำหรับหลายๆคนเนี่ยการที่ได้เสื้อแรงมาครอบครองเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็คือการดันแรงแล้วก็แต้มสูงๆเอาไว้แอคสาวนั่นเองนะฮะ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนเจ้าตัวเซ็ตแรงซีซั่นใหม่นั่นเองเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวนี้กันต่อเลยดีกว่านะครับผมเป็น Fragment เอ่อ Royal นะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะฮะ จะมาดูว่าอ่าเจ้าตัวลูกแก้วทองจะออกหรือเปล่านะครับผมไม่ออกเลยท่านผู้ชมออกยากอยู่พอสมควรเลยนะฮะ โหลูกแก้วทองไม่ออกเลยว่ะเกินไปเป้าเฮ้ย โอ้ไม่ออกเลย เค็มปิปีนะครับผมนะเค็มปิปีเลยนะฮะโอเค หมดแล้วนะครับผมนะหมดแล้ว น่าไม่น่าจะออกแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลที่ได้ดีกว่าอันนี้มีกิจกรรมตอบคำถามนะครับผมตอบคำถามแล้วก็รับของรางวัลด้วยนะครับผมเหมือนกับที่เราเคยพูดไปเลยนั่นเองนะครับผมนะดีเจคนไหนเข้าร่วมงานครบรอบสี่ปีนะครับผมก็ตอบอันนี้ไปนะฮะเอ้าทุกคนเลยนี่หว่าผมลืมนะฮะ โอ้ my god ผมลืมนะเนี่ย <laughs> ลืมจริงลืมจริงเนี่ยผมจริงๆมันมีทุกคนเลยนะครับผมเพราะว่าที่อยู่ในหน้าเข้าเกมคือแบบเป็นทุกคนเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะฮะ นะก็ได้มาเนาะแล้วก็เอ่ออะไรเนี่ยมีรู้หรือไม่มีกรอบคำถามอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นคำถามรายวันนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ Music Party ยังเข้าไม่ได้นะครับผมรางวัล login ก็เป็นเจ้าตัวที่วานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวที่วากันเลยดีกว่านะครับผมเราได้อะไรมาบ้างเนี่ยอันนี้ เราได้เป็นพื้นหลังนะครับผมแล้วก็รูปมาเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกันเอ้ยหรือว่าจะใส่ไปเลยดีล่ะ ใส่ไปเลยดีกว่านะครับผมนะเป็นแบบไหนเอ่ยเป็นแบบนี้นะครับผมนี่โชว์อันดับด้วยนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เป็นอันไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ เอ่ออันใหม่อันใหม่มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวนะ มันหายากจังเลยอ๋อนี่นะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็นเอ่อแบนเนอร์แล้วก็เจ้าตัวโปรไฟล์ใหม่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเป็นอะไรนะเมื่อกี้เป็นเจ้าตัวละครที่วานะครับผมตัวที่วาก็เป็นตัวนี้
The crescendo of the track.
เลยนะฮะ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นเอ่อความสามารถนะครับผมเป็นชุบเร็วขึ้นนะครับผมชุบเร็วขึ้นแล้วก็เมื่อชุบเนี่ยผู้ผู้ชุบนะครับผมจะได้รับเลือดยี่สิบห้าหน่วยเป็นเวลาห้าวินาทีนะครับผมก็เดี๋ยวอัพไปเลยแล้วกัน
The crescendo of the track.
นะครับผม อัพมาให้เต็มไปเลย จัดไป
The crescendo of the track.
มา อัพไป โหชิ้นส่วนโคตรเยอะนะ
The crescendo of the track.
ฮะ โอเคก็เต็มแล้วนะครับผมเป็นช่วยชุบเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อชุบสำเร็จผู้ชุบจะได้รับเลือดสี่สิบหน่วยนะครับผมในเวลาห้าวินาที นั่นเองนะครับผมหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะโอเคครับแล้วก็อะไรอีกในวันนี้มีอะไรอีกเอ่ยเดี๋ยวนะดูก่อนมีตู้นี้มานะครับผมตู้นี้ก็เดี๋ยวมาสุ่มให้ดูนะครับผมว่ามันเกลือหรือไม่เกลือนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่าจัดไปห้าครั้งครับผมสองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะฮะ
Rock to my rhythm.
เปิดมาโอ้ my god ได้ลูกแก้วมาหนึ่งนะครับผมซึ่งพิมพ์เขียวเนี่ยผมเหลือเยอะมากๆเนี่ยในแต่ละใบเอ้ยในแต่ละตู้เนี่ย จัดไปครับผมพิมพ์เขียวบลูเมโอเนตออกมาแล้วนะครับผมหุ่นเชิดของเรานั่นเองจัดไปครับผมอีกสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเปิดมาได้ลูกแก้วนะครับผมนะเปิดมาก็มีให้เราแลกอ่าสามตู้นะครับผมสามตู้นะครับผมก็มีตู้นี้นะครับผมเป็นเอ้ยไม่ใช่เป็นตู้นี้นะครับผมเป็นตู้ trooper นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตู้หุ่นเชิดนะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัวอ่าคัลเลอร์วอลตัวนี้นะครับผมทรงผมก็เป็นที่ยอดฮิตพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ตัวกางเกงผู้หญิงก็เป็นที่ยอดฮิตสำหรับตัวตึงๆอยู่พอสมควรนะฮะ แล้วก็แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็เป็นหุ่นเชิดนะครับผมก็ผ้าปิดปากรู้อยู่แล้วนะครับผมน่าจะเป็นตู้เดียวด้วยที่มีแปดชุดนะครับผมโคตรจะเยอะเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ trooper นะครับผมก็อย่างที่รู้กันว่าหน้ากากของมันเป็นที่ยอดนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาสุ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเปิดไป มาเอ้ยถือว่าตู้นี้ไม่เกลือนะออกง่ายพอสมควรนะครับผมแต่ว่าผมมีพิมพ์เขียวเยอะมากแล้วนะฮะ โอเคเมื่อทักมาแล้วมันก็เริ่มเกลือแล้วนะฮะ โอเคพิมพ์เขียวออกมาอีกไม่รู้ออกมาทำไมเจ็ดใบแล้วนะครับผมสลับกันได้หรือเปล่า เฮ้ยมันสลับกันได้หรือเปล่าเนี่ยโอเคลูกแก้วออกเบิ้ลนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแลกเป็นตัวอะไรมาดีล่ะ ผมอยากได้อันเนี้ย <laughs> ผมอยากได้ตัวผู้หญิงสีแดงอ่ะคือผมยังไม่ได้ไงลูกแก้วเจ็ดนะครับผมพิมพ์เขียวสามนะครับเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านะฮะออกจากนี้ว่ะท่านผู้ชม พิมพ์เขียวแปดแล้วอ่ะโหแม่งเยอะไปเปล่า โอเคออกแล้วนะครับผมโอเคเอาออกอีกแล้ว ลูกแก้วเจ็ดขอหน่อยโอ้โหออกเยอะจัด เออลูกแก้วมาหน่อย ผมผมหมดไปเกือบ สี่พัน เพชรแล้วเนี่ยโอเคสวยออกแล้วนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวคันเดอร์วอลตัวนี้เราก็แลกได้แล้วนะครับผมนี่ถึงจะไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงก็เถอะแลกไว้ก็เท่ดี นะครับผมแล้วก็ตัวผู้อ่าทูเปอร์ผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วนะแล้วก็คุณเชิดผมว่ามันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับผมไอตัวที่ใช้พิมพ์เขียวสูงสุดนะครับผมนะก็เป็นตัวนี้หรือเปล่าเออไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่าตัวนี้นะครับผมเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวไหนวะตัวนี้นะครับผมก็ใช้พิมพ์เขียวสูงสุดผมว่ามันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ค่อยเออไม่ได้แลกแล้วกันนะครับผมเหลือ เก้าหมื่นหกร้อย เพชรนะครับผมก็โอเค แล้วก็ไดมอนรอยัลเราก็เดาเดาถูกใช่ไหมเป็นเอ่อตัวอีแดงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนมากบ๊ายบายจุกรู